อยากเป็นนักธุรกิจครับ
อยากเป็นนักบัญชีค่ะ
อยากเป็นผู้กำกับครับผม
วิศวะค่ะ
อยากทำงานในโรงแรมค่ะ
อยากเป็นนักอุเทศค่ะ
อยากเป็นแอร์ค่ะ
อยากเป็นนักแสดงครับ อยากเป็นพิธีกรครับ
ให้ประสบการณ์ค่ะ และความรู้ในการทำงานในอนาคต
ให้อาชีพ
ให้ได้รู้ให้ได้เห็นมุมมองใหม่ๆ ให้ได้เปิดโลกกว้าง
การเรียนรู้ในเรื่องของอาชีพที่เราจะใช้ในอนาคตครับ
พี่ๆน่ารักอะค่ะ แล้วก็ให้ความรู้เยอะมาก
ไม่ได้พูดกับพี่เขาแต่เขาก็พาผมเข้าไปข้างในเลยครับ friendly มาก
ได้ไปจับกล้องตัวแพงๆครับ ได้ไปทดลองเล่นจริงๆครับ
ก็ให้แนวทางการศึกษาต่อที่ดีอะค่ะ แล้วก็ได้รับความรู้จากพี่ๆเยอะเลยค่ะ
พอมางาน Open House ก็อยากจะสมัครทันทีเลยครับพี่
ก็อยากค่ะ เพราะว่าชอบที่นี่แล้วก็บรรยากาศดีมากๆค่ะ
ก็อยากค่ะ เพราะว่าจริงๆก็จะสมัครที่นี่อยู่แล้ว
อยากค่ะ เพราะว่าเครื่องมือครบแล้วก็อะไรหลายอย่างมีครบหมดเลย ใช่
ชอบมากค่ะ